ผู้เบา <laughs> ผู้เบาผู้เบา พูดถึงรากฟันเทียมนะคะทำเสร็จแล้วใช่ไหม ตอนแรกนะเงินมันเป็นแบบนี้ สองเล่มนะเห็นไหมอ่ะจะให้เห็นยังไง โอเค น่าจะเห็นหรอกไม่เห็นแล้วก็ผ่านเนาะเพราะว่ามันก็มองยากมันยากนะแบบว่า เพราะเราต้องไปตัดไหมนั่นแหละเขาเรียกเนาะบ้านเราไปตัดไหมสีนี่มันก็บวมเห็นไหมมันทำมามันก็บวม เพราะว่าเล่มนี้มันสองเล่มราคาน่ะ 30,000 กว่า แต่ใบแม่โชคที่เขาส่งมาน่ะหาไม่ แต่ไม่รู้อยู่ว่าแล้วเขาก็จะหักค่านู้นค่านี้ค่านู้นอะไรไม่นี่แหละ เขาจะส่งใบมาให้เราก่อน เราไปตรวจก่อนว่าเราจะทำใช่ไหมตอนแรกเราไปตรวจกับหมอน่ะว่าเราจะทำเราไปถอนฟันมาแล้วหมอธรรมดาก็ส่งเราไปหาหมอที่จะทำเพราะว่ามันต้องหมอเฉพาะทางนะหมอธรรมดาทำไม่ได้เขาไม่ได้เรียนมาเขาก็ส่งไปหมอนี้ เพื่อจะให้เราทำ ทีนี้ไปถึงหมอก็จะตรวจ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 เสร็จข้ามผ่านแล้ววันหลังเขาก็จะนัดเรามาเหมือนวันที่เมื่อวานที่แม่โชคไปวันก่อนน่ะ ไปก็ไป เพื่อใส่ รากฟันเทียมให้มันแน่นก่อน เขาก็จะใช้แบบที่เจาะรูน่ะคิดออกไหมที่แต่มันก็คล้ายๆนะแม่โชคมองน่ะ เขาก็จะเปลี่ยนหัวว่าเราอยากได้รูเล็กรูใหญ่น่ะ แล้วกระดูกฟันเรามีเราก็จะได้ยินเสียงเหมือนกับเจาะเข้าไป ในที่แบบว่าเหมือนกับเจาะเข้าไปในไม้เลยค่ะ นึกออกไหมแล้วทีนี้ ราคามันก็ 30,000 กว่าสองเล่มเนี่ย แต่ข้างในสุดนะมันไม่น่าอายราคามันก็จะสูงหน่อย ขยับออกมานิดนึงตอนนี้มันขยับออกมานิดนึงสองเล่มทำไมถึงถอนถ้าไม่ถอนมันก็มันไม่ประโยชน์แล้วอ่ะมันเสียแล้ว มันก็ต้องถอนถ้าไม่งั้นทำให้ฟันแท้ซี่อื่นมีปัญหา คุณหมอแนะนำเราก็ทำตามคุณหมอสั่งเนาะคุณหมอบอก ทีนี้ทำเอาออกมาแล้วทีนี้เราก็ไปตรวจเรามีกระดูกเรียบร้อยก็มีกระดูก ราคาทั้งหมดนะ30,000 กว่าแต่เรายังไม่ได้จ่ายนะแต่เขาจะส่งมาก่อน ที่เราจะไปใส่รากฟันเนี่ยเขาจะส่งมาก่อนส่งมาเสร็จ เราจะทำไหมไม่ทำเราก็ต้องโทรไปนัดอีกนะ ก็เหมือนว่าเขาจะดูว่าเรามีเงินเราพร้อมไหมนั่นน่ะที่จะจ่าย ใช่ไหมทีนี้เขาก็จะหักมาเราแฟนก็จะ พูดให้เขาเข้าคือจาก 30,000 กว่าเนี่ยมันก็เหลือ 20,000 ประมาณ 19,000 กับ 20,000 อ่ะเหลืออีกไม่นานก็ 20,000 นี่แหละที่จะต้องจ่ายแต่ว่าวันที่ไปทำเมื่อวันน่ะใส่รากฟันไปแล้วหมอบอกว่าเดี๋ยวหมอจะส่งเป็นบิลจ่ายเท่าไหร่มาให้เราอีกครั้งหนึ่งเราจะแบบคุยให้ฟังว่ามันจะเป็นตามที่ เขาพูดไหมเพราะว่าเวลาที่เราไปทำรากฟันอ่ะ แต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันถ้าเขาทำเสริมเติมไปอีกเนี่ยอย่างแม่โชคแบบช่องมันแคบเขาอาจจะทำเติมอาจจะเพิ่มเงินไปอีกอันนี้เราไม่รู้ เราก็มาลุ้นกันว่ามันจะเท่าไหร่แต่ว่าที่แน่ๆที่เขาบอกมา ในครั้งก่อนนะจาก 30,000 กว่า ก็พูดง่ายๆหลวงช่วยด้วยแหละ ก็เหลือ 20,000พูดง่ายๆซะทีนี้ถ้าเราไปใส่มาแล้วถ้า มีราคาที่สูงขึ้นเขาก็จะส่งบิลมาบอกเราอีกครั้งถ้าบอกแม่โชคจะมาพูดให้ฟังนะว่าทำนอร์เวย์แต่แม่โชคเคยดูผ่านออนไลน์เนี่ยที่เมืองไทยน่ะเขาทำรากฟันเทียม ทั้งใส่อะไรเรียบร้อยนะ 30,000 กว่านี่แหละแม่โชคเละหนึ่งซี่นะ ที่แม่โชคได้ดูนะ ก็อยากมาเล่าประสบการณ์ไปทำมันก็บวม เดี๋ยวมันก็หายเพราะว่าเรามียาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้ออะไรเนี้ยมากิน แต่มันก็ยังเจ็บนิดหน่อย แต่กินอะไรก็ยังว่าแต่ก็ไม่ก็กินได้กินข้างนี้เพราะฟันมันก็ยัง ฟันตรงนี้มันยังดีอยู่อะค่ะมันไม่ได้เจ็บ มันไม่ได้เจ็บฟันนะคะมันเจ็บตรงที่หมอทำรากฟัน เพราะมันระบมใช่ไหมเขาเจาะเข้าไปมันก็ต้องระบมใช่ไหมคะ เรามาเล่าประสบการณ์เล่าราคาให้ฟังเดี๋ยวราคาที่เขาส่งมาจริงๆเพราะว่าเป็น มาแม่โชคจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งอันนี้เล่าสำหรับคนที่อยากจะไปทำเพราะว่าฟันมันมีความสำคัญกับเราเหมือนกันนะ เพราะฟันถ้ามันหายไปแล้วมันก็ดูเราจะดู มีอายุแล้วฟันพอหายไปซี่หนึ่งมันจะล้มใช่ไหมมันล้มก็ทำให้ซี่อื่นมันไปด้วยแล้วโดยเฉพาะแม่โชคอะมีปัญหาเรื่องเหงือกใช่ไหมเหงือกเราอะ ไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่ตอนนี้ดีขึ้นเพราะว่าเรารักษาเหงือกตลอดเวลา ตลอดเวลาเนี่ยแหละปีหนึ่งก็เราจะพบหมอประมาณ3 ครั้งสำหรับเหงือกเพราะว่าแม่โชคอยู่ เป็นคนที่มีตอนที่มานะคะเหงือกมีปัญหาแบบว่า รุนแรง ขั้นรุนแรง สามารถฟันหลุดได้เลยแต่ว่าเรามารักษาทันแล้วก็ เราก็ไปรักษานะคะพูดถึงราคาเนาะ สวัสดีค่ะมาพูดแค่นี้แหละ เล่าประสบการณ์ ว่ามันบวมตึ้งอยู่เนี่ย